สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องเฮามาชมง่วนนาคอกนาฟาร์มครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่พาน้องเฮามาเบิงเลือดลอยครับพี่น้องมื้อนี้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม ทางอำเภอ นามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องของดีเมืองน้ำดำนะครับผมกาฬสินธุ์ครับพี่น้องมื้อนี้ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มพาพี่พาน้องเฮามาเบิงนะครับใครชอบ พันธุกรรมดีๆอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้อย่าพลาดชมโดยเด็ดขาดคลิปนี้ครับพี่น้อง ของใดฟาร์มใดนะครับมื้อนี้นะครับฝาก FC ชมแล้วกะเข้ามาแล้วกะกดไลค์กดแชร์ให้จังน้อยเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพี่ไปจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจังน้อยนะครับพี่
ครับผมเฉลิมชัยจันแจ้งครับ
นะครับพี่เฉลิมชัยจันแจ้งเนาะ
ไอ้ตุ้ยครับ ครับผม
เอานะครับซื้อฟาร์มพี่ซื้อวางได้ก่อนครับ
ชื่อจันเจริญฟาร์มครับ
จันเจริญฟาร์มนะครับผมเอาซื้อเรียนพี่ซื้อวางได้ก่อนครับ
ครับผม ชื่อตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยนะครับผมจันเจริญฟาร์มนะครับพี่น้องนะครับเฉลิมชัยจันแจ้งนะครับซื้อเฟซของเพิ่นเลี้ยงว่าเป็นบรามันเลือดร้อยนะพี่เนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
เอาเหมือนนี้ก็เลย ว่าอยากให้บ้าวว่าที่มาเป็นสื่อกลางอยากโชว์งัวในขอกในฟาร์มเพิ่นจังน้อยนะครับเฮ็ดฟาร์มมาโดนไปครับพี่
ครับผม ประมาณ5 ปีครับ
เลี้ยงมา5 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับก็จะลักๆก็ไปเลือดร้อยนะพี่เนาะ
ครับผม
เอาผลงานอยู่คอกอยู่ฟาร์มลูกของงัวออกจากตัวแล้วในฟาร์มนี่
ประมาณ4 ตัวครับ
ประมาณ4 ตัวนะครับผม
ครับ
นะครับแนวทางของฟาร์มพี่ว่าเลี้ยงไว้แบ่งทุกตัวได้ครับพี่น้องนะครับผมเลี้ยงไว้แบ่งทุกตัวนะครับผม
ใช่ครับ
เป็นการลงทุนที่มีกำไรแน่นอนครับพี่น้องเลี้ยงไว้บ่หวงนะครับลูกตกลูกออกมาก็แบ่งไปทุกตัวนะครับผมจ้างลูกสาวแม่นี่เพิ่นก็แบ่งไปก้อนหนานี่ก้อนที่ว่าที่จะมานี่ละพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าเป็นลูกงัวจากฟาร์มเพิ่นไปอยู่น้ำฟาร์มเกษตรกร หลายของหลายฟาร์มแล้วนะครับผม JJ จันเจริญฟาร์มด้วยครับพี่น้องที่อยู่ฟาร์มอยู่ไสก็ครับพี่
อยู่บ้านดงสยามครับ
ครับผม
บ้านเลขที่65หมู่
ครับผม
14ตำบลนามนอำเภอนามนครับกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดครับพี่
0986254851ครับ
ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
อยากไปติดตามในเพจในเฟซแหละครับผม
ครับ
ซื้อเฟซซื้อวางได้ก็ครับ
เฉลิมชัยจันแจ้งครับภาษาไทยครับผม
ขึ้นรายละเอียดให้ครบเลยครับพี่น้องนะครับผมเอามาเบิ่งพันธุกรรมดีๆจากพี่เพิ่นบ่เว้าหลายครับพี่น้องนะครับมาหอดคอหอดฟาร์มแล้วมื้อนี้ก็เอาว่าที่มาหอดแล้วนะครับโชว์พร้อมฟังราคาคนเลี้ยงพร้อมได้ครับพี่น้องคนเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นตั้งราคาไว้จังใดนะครับผมการเลี้ยงงัวนี่ตั้งราคาตามปากผู้เลี้ยงเลยครับพี่น้องนะครับแล้วแต่ความพอใจว่าคนคนนั้นเลี้ยงหรือเจ้าของฟาร์มเพิ่นอยากขายเท่าใดนะครับส่วนผู้ซื้อน่ะก็เป็นปัจจัยรองว่าชอบในราคาใดชอบพันธุกรรมแบบใดนะครับเงินในกระเป๋าท่านนะครับอยากได้พันธุกรรมดีๆมาเยี่ยมมาชมมาเบิงเอาไปเลี้ยงไปต่อยอดในคอกในฟาร์มหรือเอาไปตั้งฟาร์มของท่านนะครับผมเพื่อต่อยอดไปทางพันธุกรรมเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวว่าที่พาคุยรายละเอียดมาฟังกันนะครับแต่ละตัวตัวนี้ซื้อน้องยังครับผม
ชื่อแมรี่ครับ
น้องแมรี่นะครับผมโลโก้พี่น้องคุณหูคุณตาดีครับพี่น้องตัวนี้เป็น
ครับ
JL2 นะครับผม 970นะครับเอาหลายท่านก็เดาถูกแล้วนะครับผมเป็นแบรนด์ของเฮียจิวนะครับจิวเล็กแลนด์นะครับผมกลับมาอยู่กับ
ครับผม
นะครับที่จันเจริญฟาร์มเป็นแม่บอกของเพิ่นเลยครับพี่น้องเพิ่นเอามาต่อพันธุ์เป็นแม่บอกนะครับผมเพิ่นมีลูกมาจากตัวหรอครับ
สองครับผม
สองตัวเนาะ
ครับตัวที่สามในท้องเนี่ยครับ
นะครับ ตัวสามในทองเนาะ
ครับผม
เอาสองตัวที่ผ่านมานี่ขวดที่ฟาร์มนี่ป่ะครับ
ครับผมคลอดอยู่นี่ครับ
เอานะครับสร้างมูลค่าให้จักบาทแล้วแม่นี่
ก็ได้ครึ่งล้านอยู่ครับ
เอานะครับได้เครื่องล้านก็คือ500,000คือลูกเพิ่นสองตัวนี่นะครับเพิ่นขายตัวละ250,000นี่ได้500,000แล้วนะครับอันนี้คือมูลค่าของแม่นี่ที่ให้กับ พี่เพิ่นนะครับผมก็คือสำหรับคนเลี้ยงงัวก็ธรรมดาครับพี่น้องนะครับมันมีค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเลี้ยงดูการดูแลนะครับแห้งข้าวที่ลงไปนะครับผมเอามาฟังสายพันธุกรรมของแม่นี่จักหน่อยจะได้ก็มาเห็นตัวจริงเพิ่นแล้วนะครับเป็นลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวโบโกต้าครับ
โบโลโกต้านะครับผมเอา
ครับโบโกต้าบวกเล365ครับ
ก็ถือว่าเป็นสายพันธุกรรมเขาเรียกว่าติดเท่ามากนะพี่เนาะ
ครับผม
ติดเท่านะครับผมนะครับพี่จิวแกบีดไล่นี่อยู่แล้วครับพี่น้องนะครับใส่เท่าปรับโครงสร้างในเรื่องของกระดูกนะครับเส้นหลังครับพี่น้องนี่คือเอกลักษณ์ พี่น้องหลายคนอาจจะเห็นว่างัวแดงงามๆที่บีดขึ้นมาส่วนมากก็ถ้าติดเท่านี่มาเฟรมนี่เลยครับพี่น้องใหญ่ๆครับกระดูกแล้วก็ความลึกของลำโตที่สำคัญเด่นๆคือเรื่องเส้นหลังนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แม่นี่จุดเด่นของเพิ่นคือเส้นหลังตรง
เส้นหลังที่ตรงครับ
เส้นหลังตรง นะครับ
ความลึกครับ
ลึกของลำตัวเราที่สำคัญนี่ครับพี่น้องผมให้เบื้องท้ายนะครับผม ท้ายใหญ่นะครับข้อเท้าทรงพลังนะครับ อันนี้คือแม่บล็อกนะครับนี่คือความต่างระหว่างลูกผสมกับเลือดร้อยนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความลึกของลำตัวเนาะนะครับถ้าเลือดร้อยได้ลึกนะครับได้ลึกนี่ครับ
ครับผม
ลึกหนานะครับผม โครงสร้างนะครับตัวนี้ถือปรับมาแล้วด้วยพี่น้องปรับเรื่องกระดูกมาแล้วนะครับผมปรับเรื่องกระดูกมาแล้วนะครับ ท้องต่อไปนี่อยู่ในท้องนี่เพิ่นใส่พอได้ไหมครับพี่
ใส่จัมโบ้ครับ
เจ้าจัมโบ้เนาะ
HK 928ครับ
HK 928ขอเบิ้งใบจัมโบ้ใช่ไหมนะครับ HK 928ตัวนี้เป็นของ
SG ครับ
SG นะครับนำเขามาครับพี่น้อง นะครับพอพันนะครับ SG นำเขามา ก็ ทับไว้เรียบร้อย นะครับอันนี้เจ้าจัมโบ้ด้วยครับพี่น้องนะครับผม HK เล928เป็นลูกของ X-ray 825นะครับผม X-ray 825ตัวนี้พี่ผสมแยกเพศหรือร่วมเพศไปครับ
รวมเพศครับเป็นรวมเพศ
ผสมร่วมเพศด้วยครับพี่น้อง ตรวจเศร้าเรียบร้อยนะพี่เนาะ
ครับผม
ท้องกี่เดือนแล้วพี่
ท้อง4 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้อง4 เดือนกว่าท้องที่3ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ท้องที่3นะครับสองตัวเพิ่นสามมูลค่าให้เพิ่นเกือบครึ่งล้านแล้ว500,000มาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
นะครับตัวนี้ในท้องนะครับผมก็ ท้องเรียบร้อยประกันให้นะครับผม
ครับผม
เอานะครับจังไหนก็มาชมแล้วนะครับ ตัวนี้ ขั้นพี่น้องอยากได้โตเพิ่นไว้เลยนี่ครับลูกในท้องนี่ นะครับ ผู้เลี้ยงว่าไว้ร้ายไปไหนครับผม
เปิดราคาไว้ 220,000 ครับ
200,000ครับอีกครับ20,000 บาทได้ครับพี่น้องอันนี้เลือดร้อยนะครับย้ำอีกรอบนึง
ครับผม ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ
200,000ครับอีก20,000 บาทนะครับผม พี่เพิ่นได้จากลูกสาวได้ลูกเพิ่นแล้ว2โต มูลค่า500,000นะครับตัวนี้เพิ่นเลยว่าขั้นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของงัวเลือดอีกหนึ่งพันธุกรรมนะครับผมที่อยู่ในคอกของพี่เพิ่นนะครับเป็นแม่ลูกด้วยครับพี่น้องนะครับคู่นี้เป็นแม่ลูก นะครับเด็ดครับพี่น้องครับพี่น้องได้ยินพันธุกรรมทั้งครูทั้งแม่ทั้งลูกแล้วผมบอกเลยว่า เป็นสายที่บ้านเฮาหายากครับพี่น้องแล้วก็ไผยังบ่ทันได้มี ในคอกในฟาร์มก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องนะครับหรืออยาก จะกำลังมองหานะครับอยากจะได้พันธุกรรมดีๆของทั้งแม่ทั้งลูกคู่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมเล่าเรื่องสายพันธุกรรมให้พี่น้องให้ฟังสักก่อนจึงตัดสินใจครับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมมาชมคอกเพิ่นแล้วตัวนี้ชื่อว่างใดครับผม
ซันนี่ครับ
น้องซันนี่นะครับเป็นลูกสาวของพ่อใดครับ
เป็นโอโล800ครับ
โอโลโลโจ800 บวกกับแม่
ครับ แม่ PC 89/1 ครับ
PC 89/1 ครับพี่น้องนะครับผม นะครับเรื่องพันธุกรรมของแม่แบรนด์ PC ว่าต้องห่วงครับพี่น้องนะครับในเมืองไทยนี่หลายของหลายฟาร์มใหญ่ๆดังๆนะครับส่วนมากก็ตั้งต้นมาจากแบรนด์ PC นี่แหละครับพี่น้องนะครับอีกหนึ่งสายพันธุกรรมที่จิวเล็กแลนด์นำมาบีดนะครับผมมีลูกมาจากตัวแล้ว
2ตัวครับ
2ตัวเนาะนะครับผมถ้าท้องอีกก็เป็นตัวที่ 3ตอนนี้แม่ทับแล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผมเพิ่งผสมไปครับ
ผสมตัวไหนไว้ครับ
ผสมลูเบน641ครับผม
ลูเบน641นะครับนำเชื่อน้ำเข่าด้วยพี่น้อง จาก A23 แลนด์นะครับเป็นลูกไส้ของทูบดอเก่า33ครับลูเบน นะครับผมอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่ มีน้ำเชื่อในประเทศไทยนะครับเป็นแยกเพศ ผ่านกี่รอบแล้วพี่
เพิ่งผสมได้อาทิตย์ครับ
ผสมได้1 อาทิตย์เนาะ
ครับผม
ถ้าติดทองอีกเป็นทองที่3นะครับ
ครับ
ด้านหลังนี่คือลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องนะครับลูกสาวเพิ่น นะครับผมเป็นลูกของพ่อได้ครับลูกสาว
Oxford ครับผม
Oxford ซื้อน้องหยังครับ
ชื่อทาโร่ครับ
น้องทาโร่อันนี้ลูกสาวของ Oxford โรโจ 604/4 เกิดจากน้ำเชื้อแยกเพศนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับผม เอาลักษณะการให้ลูกของแม่นี่นะครับผม อธิบายโดยภาพของสาวหน่อยตัวนี้เลยพี่น้อง นะครับที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับมาบวกกับ Oxford เรื่องขอขาพี่น้องพี่น้องเห็นองศาขาป่ะครับบาวที่เป็นคนที่เวลาเบิ่งงัวนี่จะเลี้ยวเบิ่งขอขาหลังก่อนเลยอันดับแรกเบิ่งองศาอันนี้คือแล้วแต่ผู้เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับขึ้นมาเบิ่งเนื้อโต หนังหนาสายใหญ่นะครับพี่น้องนะครับผมแล้วก็ ลำตัวลึกนะครับผมลำตัวลึกแล้วเป็นวัวที่หน้าสวยมากครับให้ลูกหน้าสวยอีหลีครับพี่น้อง
ใช่ครับ เป็นลูก
นะครับผมดันหนาเพิ่นมาโชว์จังหน่อยนะครับนี่ครับ
หน้าหวานครับ
หน้าสวยมากหน้าหวานหน้าเป็นตัวเมียเลยนะครับ สวยครับตัวนี้กี่เดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้7 เดือนครับผม
ตัวนี้7 เดือนครับพี่น้องน้องยังก็ครับซื้อเพิ่น
ทาโร่ครับ
น้องท่าโลอายุ7 เดือนนะครับพี่น้องลูก Oxford โรโจ604นะครับแม่เป็นโอโรโรโจ800นะครับบวกPC เนาะนะครับแบรนด์ของ
ครับผม
PC นะครับผม เอานะครับผมซื้อ2เอาไปรุ่น3นะครับผมสิถามราคาให้ครับพี่น้องว่าที่นี่ <laughs> แม่เพิ่นกับผมว่า150ขึ้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ550บวกครับ
150บวกเข้มทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องโบททั้งแม่ทั้งลูกเด้อพี่น้องคู่นี้ นะครับเป็นอเมริกันบรามันเลือดร้อยพันแท้นะครับผมคุยกับเพิ่นแล้วว่าลองเปิดให้พี่ให้น้องฟังจังหน่อยนะว่าใครอยากเอาทั้งแม่ทั้งลูกไปเลี้ยงนะครับผมไลฟ์ไปไหนครับพี่บัดนี้
เปิดไว้แม่ลูก 370,000 ครับ
300,000กับอีก70,000 บาทนะครับพี่น้องไผอยากแยกนะครับผมกลับมาพูดมาคุยเอานะครับไผอยากแยกมาพูดมาคุยเอาหรือมักแต่ลูกนี่สิเอาแต่ลูกนี่พี่ตั้งไว้หลายเป็นได
ครับผม ตั้งไว้ 200,000 ครับ
ตั้งไว้200,000ครับพี่น้องนะครับให้มาต่อเอาที่เหลือเป็นราคาของแม่ได้อพี่น้องนะครับให้มาต่อเอา
ครับผม ครับราคามาต่อรองกันได้ครับ
นะครับงวด7 เดือนพี่น้องเบิ่งมาดีปานใดนะครับบ่แม่นหายง่ายได้อพี่น้องเลือดร้อยราคานี่นะครับผมแล้วก็โครงสร้างดีๆแบบนี้เบิ่งนะครับผม ลูกสาวของ Oxford โลโจ604นะครับกิตติศัพท์ของพอนี่นะครับผมโด่งดังแน่นอนครับพี่น้องนะครับระดับ Reserve Grand Champ จากอเมริกาตอนนี้ก็มาอยู่กับโชคนิรมิตฟาร์มนะครับผมมาอยู่ในเมืองไทย ก็น้ำเชื้อก็มีสู่เกษตรกรไปหลายแล้วนะครับแต่ว่านี่น้ำเชื้อแยกเพศตั้งแต่ยุคเพิ่นบ่ทันได้เข้ามาในเมืองไทยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับ200,000ทวนนะพี่น้องนะครับน้องท่าโลนะครับผม
ครับผม
กับแม่เพิ่นกับขันยกเลยก็คือ300,000เท่าไหร่ครับพี่
70,000 บาทครับผม
370,000 บาทนะครับผมโทรมา
ครับ
add ไลน์มาเบอร์ได้ก็ครับ
0986254851 ครับ
เลี้ยงทุกตัวหักทุกตัว
ครับ
แบ่งทุกตัวครับพี่น้อง้
ต องมีราคาไว้ครับ
นะครับผมอันนี้ก็งวดทุกตัวมีราคา
ครับผม
นะครับหลายท่านว่าเอ๊ะราคามันกำหนดจังใดวัวทุกตัวนะครับมันขายตัวมันเองนะครับแม่นเพิ่นบ่ได้เว้าโฆษณาหลายขั้นพี่น้องมาเห็นแล้วนะครับผมแม่นเพิ่นบอกราคามากขั้นมักอีหลีจังได้กระสู่ครับพี่น้องจังได้กระสู่นะครับขันมักอยากจะได้อีหลีนะครับผมเนื้อโตของเพิ่นจะขายคุณภาพขายราคาของเพิ่นเองนั่นแหละพี่น้องนะครับสมผสมคนเบิงเป็นผู้ตัดสินนะครับราคาผู้เลี้ยงเป็นผู้ตั้ง
ครับผม ครับผม
นะพี่เนาะนะครับผมถือใจกันจังมาว่ากันนะครับเอาถ่ายคลิปผมมีควายครับพี่น้องนะครับถ่ายคลิปผมมีควายพอพันธุ์ตัวหนึ่งให้พี่ให้น้องได้ชมมาหอดขอบเพิ่นแล้วเพิ่นมีควายพอพันธุ์ผสมรับผสมโตอยู่แถวนี้เนาะ
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องผมนุ่มถามว่าแม่นี่สร้างมูลค่าให้พี่จักบาทแล้ว
เท่ากันครับ
เท่ากันเนาะก็คือขายลูกมาแล้ว2ตัว
ครับผม ใช่ครับ
เอานะครับ
ลูกยังเหลือตัวนี้อยู่
นะครับผม
ครับผมแต่ว่าตั้งราคาไว้เท่ากันครับ
เอานะครับเพิ่นมีแม่บอกอยู่2แม่ให้ลูกมาแล้ว2ตัว นะครับขายไปแม่นี่ก็สร้างมูลค่าตัวละ500,000ก็ได้เงินล้านนะครับผมบวกกับสาวน้อยอีกนะครับได้บ่แม่นหน่อยๆแล้วพี่น้องได้อีก200,000ล้าน200,000ครับพี่น้องเลี้ยงมา4 ปี 5 ปี
ครับผม
นะครับผมนั่นก็คือผลผลิตที่ออกดอกออกผลครับพี่น้อง นะครับเป็นการลงทุนนะเอาเงินไปฝากธนาคารก็บ่ได้หลายปานนี้ครับพี่น้องนะครับสำหรับน้ำเฮามีความสุขกับการเลี้ยงงัวนะครับผมได้อยู่กับสิ่งที่เฮาชอบ นะครับผมเลี้ยงงัวมันก็เฮ็ดให้เฮานะสุขภาพจิตดีขึ้นกันแหละพี่น้องนะครับดูแลอยู่น้ำเขาเสาแรงนะครับ
ผ่อนคลายได้ครับ
สำหรับผู้อยากจะ
คลายเครียดหลังเลิกงานได้
นะครับผมเลิกงานมาเลยน้ำงัวจังเห็นงัวหน่อยเห็นงัวหน่อยงามบางทีก็
ครับ
ตาหักได้พี่น้องนะครับนี่ใช้งัวหน่อยนี่เป็นตาหักอีหลีขี้อ่อนคือเฮาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานี่แหละพี่น้องนะครับผมเพิ่นนิสัยดีเลือดร้อยนี่สิเป็นพันธุกรรมที่ หลายคนบอกว่าเลี้ยงแล้วนิสัยดีนะครับบ่หายเด้อครับพี่น้องเด้อครับโดยสายเลือดของเพิ่นเพิ่นบ่ได้เป็นงัวบ่ได้เป็นสายพันธุกรรมที่มีความดุร้ายนะพี่เนาะ
ครับผม
บ่มีความดุร้ายนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีอีกข้อหนึ่งของอเมริกันบรามันครับพี่น้องนะครับผมเอ้ามักกระทักมา200,000ราคายังต่อได้อีกนะครับโอ้มันเบาว่าที่มีเงินก็เสียไปไว้เลี้ยงไว้คอกอยู่พี่น้องนะครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ้งควายครับพี่น้องจากเบิ้งงัวแล้วนะครับผมที่คอกพี่เพิ่นมีพอพันธุ์ด้วยครับพี่น้องปี63 64เดินสายประกวด นะครับทัวร์อีสานล่ะพี่น้องนะครับติดถ้วยรางวัลรางวัลอย่างแน่ครับผม
รองชนะเลิศอันดับ2ครับผม
ยุตการครับพี่น้องนะครับของงาน นะครับงานประกวดควายงามอยู่ที่ตะการนะครับปี63เนาะ
ครับผม
64กับเข้ารอบ10ตัวสุดท้ายอยู่สุรินทร์
ครับ
นะครับผมนี่คือดีกรีรางวัลพอนี่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปฟังสายพันธุกรรมเพิ่นจักหน่อยนะครับผมลูกไส้พอไดครับตัวนี้
ลูกชายเบิ่มพันล้านครับผม
ลูกไส้เบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ
นะครับผมตอนนี้เพิ่นเขาจะขวบแล้ว
หาขวบครับผม
5 ขวบแล้วนะครับผมสำหรับพี่ที่ผู้เพิ่นดูแลนะครับผมให้พี่เล่าเรื่อง
ครับ
ความจุดเด่นความงามของพอนี่จักหน่อยเนี่ยลองบรรยายให้ฟังจักหน่อยนะครับพอนี่
ครับ จุดเด่นเพิ่นก็คือไทยครับผม
ครับผม
ไทยบางนาวตัดครับแล้วก็ลำโตยาวครับผมเพิ่นสมส่วนเพิ่นดีนะครับกับบ่ได้ใหญ่หวือหวาครับตัวนี้
นี่ครับพี่น้อง ครับผมส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
159ครับผม
159นะครับผมอันนี้159ครับตัวนี้
ครับผม
จุดเด่นที่ผมเห็นก็คือแจ้งพี่เพิ่นว่าครับลำยาว นะครับผมนะครับเป็นควายที่มีลำตัวยาวนะครับส่วนสูงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับพี่น้อง 150 159เนาะ
ครับ ครับผม
159 160นะครับในพอพันธุ์ควาย นะครับถ้าเป็นหลายๆตัวในยุคตอนนี้ก็มีไซบิ๊กเบิ้มก็มีครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ยาวแต่ว่าตัวนี้ได้ยาวครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านที่ นะครับปรับเรื่องความยาวของลำตัวนะครับมีควายแม่พันธุ์ก็ถือว่า พอพันธุ์ลักษณะจังซี่นี่ถือว่าให้ลูกปรับเรื่องความยาวได้นะครับที่สำคัญสายพันธุกรรมของเพิ่นนะครับเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเซอร์ถือได้ในเรื่องพันธุกรรมนี่ในสนามประกวดผมว่านะครับเกือบ 50% นะครับผมเพราะว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียตรงนี้เบิ่มพันล้านติดมาแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับผม
ครับ
เอาตัวนี้รับผสมจริงอยู่แถวนี้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
รับผสมจริงตัวจักบาทครับพี่
2,500ครับผม
ตัวละ 2,500 ประกันจักรอบครับ
3ครับผม
ประกัน3รอบด้วยครับพี่น้องนะครับในเขตพื้นที่อำเภอนามน นะครับแล้วก็อำเภอ ดอนจานเนาะ
ครับผม
หน้ามุ่นดอนจานสมเด็จโซนนี่แหละพี่น้องนะครับผม เอาลูกเพิ่นออกไปครับตัวนี้
กะอยู่กับเจ้าของเก่าก็ออกแล้วครับผม
เอานะครับผมตัวนี้กับเจ้าของเก่าเพิ่นก็มีลูกออกมาแล้วเนาะ
แมนครับ
เห็นลูกเพิ่นไปหายลูกเป็นจังได
กะลูกเพิ่นกะให้ลูกดีครับผม
ครับผม
เจ้าของเก่าเพิ่นก็ขายตัวละ150,000 200,000ครับลูกเพิ่น
เอาให้ลูกเงินแสนก็ว่าได้เนาะ
แมนครับ
นะครับผมสำหรับผู้ อยากจะผสมกระทักพี่เพิ่นมาได้ด้วยครับพี่น้องเบอร์โทรตามนี้นะครับแต่ผู้ใดอยากจะได้ไปเป็นพอคุ้มฝูงมือนี้เดี๋ยวว่าที่ถามราคาให้สายเดินประกวดครับพี่น้องสายเบิ่มพันล้านครับพี่น้องนะครับตัวนี้ นะครับขั้นพี่น้องอยากได้ไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงมีพอพันธุ์คุ้มฝูงอยู่คอกอยู่ฟาร์มแล้วอยากจะล่องเปลี่ยนนะครับล่องเบิงนะครับผมราคาเพิ่นอยู่หลักใดครับผมเปิดไว้
เปิดได้250,000ครับผมต่อรองได้ครับผม
250,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง200,000กับอีก50,000ต่อรองได้นะครับก็ควายผูพอพันธุ์สายเบิ่มพันล้านอายุอาจจะเข้า5 ปีเนาะ
แมนครับ
อาจจะเข้า5 ปีก็ถือว่าควายอายุ5 ปีนี่คือเต็มนุ่มนะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นเต็มนุ่มนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเต็มนุ่มยังบ่แม่นนุ่มใหญ่ครับพี่น้องยังเป็นเต็มนุ่มก็คือแบบว่านุ่มไว้อ่อๆไปเลยยังผสมได้อีกหลายแล้วก็ใส่งานได้อีกหลายปีครับพี่น้องจนฮอดอายุเป็น10
ครับกะ
ปีพุ่นละพี่น้องนะครับพอพันธุ์สำหรับพอพันธุ์ควายนะครับเรื่องความยาวของลำโตนะครับอัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำวงเขาดีนะครับผ่านสนามประกวดมาแล้วนะครับได้รองชนะเลิศอันดับ2ครับพี่น้องจากตะการพืชผลปี63ผ่านตากรรมการมาแล้วครับพี่น้องนะครับบาวาที่กับบ่ค่อยช่ำช่องเรื่องควายบรรยายหลายบ่ได้ครับพี่น้องเอาเรื่องรางวัลของเพิ่นว่ากันนะครับว่าแล้วก็พี่น้องเห็นอยู่ในกล่องตอนนี้แหละนะครับสำหรับผู้อยากจะได้ไปปรับปรุงพันธุกรรมอยากไปเฮ็ดพอพันธุ์ผสมจริงอยู่ในเขตพื้นที่ท่านบอกว่าแถวนี้บ่ค่อยมีควายพอพันธุ์ไว้ทาผสมจริงให้เกษตรกรตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยครับพี่น้อง นะครับ200,000เท่าไหร่ก็ครับ
250,000 บาทครับผม
250,000 บาทโทรมาหาเบอร์ใดก็ครับพี่ 098 625 4851 add ไลน์มาครับพี่น้องนะครับ Facebook กับเฉลิมชัยจันแจ้งเลยครับพี่น้องนะครับผมทั้ง3ช่องทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์ เบอร์เฟซนะครับอีกเบอร์หนึ่งเบอร์ใดครับพี่เบอร์พี่
061ครับผม
061
536ครับผม
536
2562ครับผม
2562นะครับผมอยากจะผสมจริงถ้าเพิ่นบ้านได้แบ่งไปใส่กระทักมาได้ครับพี่น้องนะครับผมมีรถขนออกไปผสมให้นะครับหรือเอาแม่มาผสมอยู่นี่เลยก็ได้นะครับผมไผชอบทั้งเลือดร้อยนะครับแล้วก็ลูกผสมนะครับก็ทักทาย
ครับผม ครับ
พี่เพิ่นมาได้ครับพี่น้องฝากไว้ครับพี่น้อง JJ จันเจริญฟาร์มนะครับผมง่วงง่ามมาไม่ได้กันบามันพันแท้นะครับเพิ่นก็ถือว่าเลี้ยงแล้วก็นะครับอยากให้พี่น้องเข้าได้มาชมพันธุกรรมดีๆน้ำเพิ่นแล้วก็มาบอกราคาสู่ฟังพร้อมนะครับอันนี้เป็นราคาคนเลี้ยงเปิดครับพี่น้องมักสนใจไม่ว่าจะเป็นงัวหรือควายทักเพิ่นมาได้นะครับราคายังต่อกันอีกหลายนะครับพี่น้องยังต่อได้อีกหลายนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับเลี้ยงทุกโตหักทุกโตแบ่งได้ทุกโตครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณทีมงานจันเจริญฟาร์มนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเอาที่มาเป็นสื่อกลางกับรบกวนฝากพี่ฝากน้อง FC ผู้เขามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องช่องลูกข้าวเหนียวเสืออีสานเฮานะครับพาพี่น้องมาเป็นสื่อกลางให้เกษตรกรเฮาสำหรับวันนี้จากลาไปทำนี้ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ